สวัสดีครับมื้อนี้ก็ เจอกับพ่อบ้านดารา Channel อีกแล้วครับ มื้อนี้ก็สิพามาชม ทีมงาน เขาเจ้ามาเก็บของแล้วพี่น้องเก็บของส่งโกดังละ ไปฝากไว้โกดังพี่น้อง เดี๋ยวคอยติดตามพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเลย
ไม่ต้อง ปีนเลยก็อย่าปีนให้มัน เอาไปห่อ ตอนแรกว่าจะไม่เสร็จ
ไปเป็นระยะระยะ
ก็ลง กระเป๋ามา
อันนี้ส่วนที่เก็บเสร็จ ส่วนที่เก็บเสร็จแล้ว
เอาเมื่อก่อนคือโซนนี้นี่คือคุณผู้หญิงเขาอะไม่ให้ใครแตะต้องเลยสุดท้ายก็ต้องย้าย
<laughs>
นี่ได้แล้วพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนที่เขาย้ายอะไปอีกที ไอ้เนี่ยตอนเขาตอนเก็บของ และของเพิ่มเติมนิดหน่อยนิดเดียว ฮะ มันแล้วพวกเฟอร์นิเจอร์ตรงโซฟาอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็นอนอีกครึ่งชั่วโมงก็ได้
อันนี้ใครยังไม่เอาไปติดพี่ตุ๊ก
แยกเลยใส่กันนี้แล้ว แล้วนอนคว่ำนอนนอนนอนคว่ำลงไป ไม่ดองเขาสู่น้ำกินผักไส้เนี่ย ใช่หมุนมากว้างๆ บ้านนี้ของเยอะเลยนะ
เป็นตัวเอกเด้อพี่น้อง พระเอกจะลงมานำ
เหมือนเพลงจ้า นี่ ตั้งตั้งเลยเสา
อัน
ที่ใหม่ที่ลูกไอ้ก๊อฟเนี่ย
จ้าใช่ค่ะ
มันเอามาลืมอะไรตรงนี้เนี่ย
ตั้งนานแล้วจะเก็บไปเลยไหม
เออไม่ต้องให้เขาแลกหรอกให้ลูกพี่เอาไปเก็บ
กรีดถุงห่อเลย อืม
แล้วเราเอาเทปพันเลย เทปขาว ต้นขึ้น
ระวังตัวนะว่า
ระวังด้วยนะ แล้วเดี๋ยวข้าเข้าไปหาอีก
อันไหน
ขนมยังใช้พ่อขนมมั้ง แล้วก็
ได้ได้ได้ใจเย็น
เข้าขึ้นไปข้างบนนี่เลย ข้อข้อ
เห็นเสียงไม่ได้นะ
พอปะพอพอตรงข้อไปแล้วอยู่เข้าของ
เห็นปะ ฝั่งนี้ไม่มีเหมือน
นี่ไงเดี๋ยวพับขึ้นไปดิ
ทำไม่บอกไม่แต่งจริง
แปะ เออแปะแล้วก็ห่อขึ้นไป แปะแปะข้างบนได้แล้วมั้ง
เออแฝงบนหนึ่ง
นี่
ครับ
ฮะ โอ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นในในตรงที่เราเข้ามีบันไดอยู่ตัวนึงเดี๋ยวบันได
ก็คือแบบว่า
เป็นไงคนต้องมีอะไรอีกตัวนึง ก่อนแล้วนะ ไม่หักอ่ะ เออต่อแค่มัน
เออถึง
ของแก้วของแก้ว
ของที่บอกแล้ว
ต้นมาลอง ลอง เปิดไม่ได้เลยนะ
เปิดไงเนี่ย
เปิดอะไร
ไม่ได้เปิดไม่ได้
เปิด เปิดไหมที่
เอาอันนี้ใส่ไปนะ
เอาใส่ก่อน
เปิด เปิดแก้
ตลาด
มีปากกาแดงป่ะ
เอ๊ะติดก็ได้
เฮ้ยอะไร
เอ๊ะติดเลย พันไว้แล้วก็ใส่ไว้นะ
นี่เทียบอยู่ที่แผง
แดงอยู่กระเป๋า
มันกี่โลมา กี่ ใครสีอ่ะ
นับเลยกี่บาททุกคน
แต่คนหล่อนั่งเฝ้าไอ้ตีอ่ะ
ฮะ เนี่ยเหรอ เขาถามเขาถามหนูว่าของเยอะไหม อ๋อ
เบิ้ลพอแล้ว
นี่ไงหันมาหากล้องเนี่ย
เอาเบิ้ล ไปล้างขอบบันไดหน่อย เออทำไม่ทำ อันนี้อันนี้ให้เอาไปเก็บ
เดี๋ยวรอ
เอาดูนะ
รอ น้องเขามาดูอีก
ไม่ต้องเอา ไอ้เบิ้ลเรามีอยู่ใช่ไหมที่รถอ่ะ เอาเบิ้ลคุม ครอบกันฝุ่น เบิ้ลเบิ้ลใช่เดิน ลงมาลงแล้ว ในห้องครัวใช่ไหมเดี๋ยวรอที่นี่ก่อน
เปิ้ลเปิ้ลเรา
นี่เลย มันจะขุด เริ่มห่อแล้วพี่น้อง ห่อทีวี ครับคลิปนี้ก็ จบไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวก็เจ้าจะมาขนของพี่น้องเฮ้ยเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพ่อพี่น้องเขามาเบิ่งกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ช่องพ่อบ้านดารา Channel มื้อนี้พ่อบ้านก็ขอจบคลิปก่อนเด้อครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ